แมตช์ที่ 26 เป็นการพบกันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยวงศ์ชลิกุล FC พบกับ โดยทีมมหาวิทยาลัยวงศ์ชลิกุล FC อยู่ในชุดเสื้อ
เกมเริ่มแล้วครับ SEMI-PRO LEAGUE โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ อยู่วงชวาลิกุลครับ เปิดบอลอยู่ยาวไปแถวสองโอ้ยในบอลโอ้ย บอลออกหลังครับมาได้ครับแทงมาแล้วครับตะวันนี้ ยาวไหมเปิดเข้าไปกลางยังติดผู้เล่นของเอ้าโอ้ย บอลมากระดอนเข้าทางผู้เล่นของวงชวลิตกุลครับจังหวะนี้ครับแหมเดี๋ยวบอลทุ่มของวงชวลิตกุลหมายเลข28ทุ่มเข้าไป จังหวะนี้ดูดเข้าไปแถวสอง โอ้ยชนสารครับโอ้ย เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้ยป้องกันด้วยสายตาแล้วครับผู้รักษาประตูของสุรนารีจังหวะเมื่อกี้ครับ บอลมันโค้งๆไม่ติดสามเหลี่ยมพอดีแล้วโอ้ยจังหวะนี้ครับโดนดึงครับมีเสียงนกหวีด วงชวลิตกุลเปิดโด่งโด่งมาโอ้เขาจะชกเกี่ยวโอ้โหผู้รักษาประตูลอยเลยครับโอ้โห เก็บเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้ยกระแทกผู้รักษาประตูของสุรนารีอาร์มี่ครับ ฉีดยาวๆไปเข้ามือผู้รักษาประตูของวงชวลิตกุลครับไม่มีอะไรครับ กันอยู่ครับ0-0ครับเบิกไปลูกแรกโอ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันครับโอ้ย มองดูรายชื่อแป๊บเดียวครับโอ้โหเริ่มต้นครึ่งหลังมานิดเดียวครับ เป็นสุรานารีอาร์มี่ 2ครับ
ผู้ทำประตูที่ 1 ให้กับสุรนารีอาร์มี่2ผู้เล่นหมายเลข 19 สุภวัฒน์หอมจันทร์
โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ แทงเข้ามากลางครับให้หมายเลข7ของ สุรานารีเปิดโด่งๆมาลุ้นเลยครับโอ้ย กลายเป็นเตะมุมของสุรานารีอาร์มี่ครับตัวกลับของสุรานารีอาร์มี่ ทุ่มเข้าไป พลิกสวยครับเปิดเข้าไปแบบนี้เดียวเดียวยิงโอ้โห โอ้ยไม่มีกันครับพลวัตครับ อยู่กับบอลแบบนี้เปิดเข้าไปอุ้ยแถวสอง แถวสองยังเป็นของสุรานารีอาร์มี่หลบจังหวะนี้ เติร์ดเข้ามาได้ไหมโดนบล็อกออกไปเป็น เตะมุมของสุรานารีครับโอ้ยในเขตโทษนี่วิ่งกันพลวันแล้วครับตอนนี้เปิดเข้ามาเสาแรกเจอเอาแถวสองยิง ไปโอ้โห โอ้ กลายเป็นสุรานารีอาร์มี่2 FC ครับ ยิงออกนำ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลไปแล้วครับ2-0ครับ เป็นฟรีคิกของสุรานารีอาร์มี่เปิดพุ่งไปนู่นเลยครับ เก็บได้ไหมเก็บได้ด้วยครับเก็บได้ด้วย แถวสองตั้งป้อมโยนเข้ามาใหม่เรียบร้อยไปโอ้โห โอ้ยเฉียดเสาออกไปอยู่กับบอลเท้าซ้ายหรือจะเป็นเท้าขวาของ31โอ้โห หลอกยิงเลยครับ บอลมาเข้าทางมวงโอ้ย เข้ามือผู้รักษาประตูของสุนารีอาร์มี่ครับ โอ้ยดกบอลข้ามหัวไปตีเข้าไปวัดกันหน้าประตูโอ้ยแถวสองเอ้าแถวสองมาเข้าทางสุนารีเปิดเข้าไปลุ้นหน้าเกตโอ้ยยังครับยังเหลือ กองหลังของมวงเจอหนุนเข้าไปโอ้ยเป็นบอลทุ่มของสุนารีอาร์มี่2ครับ สุนารีมีทุ่มเข้าไปโอ้ยเดี่ยวเดี่ยวแบบนี้มีเวลา โอ้ โห โอ้ แอดนี่กำลังจะใส่สกอร์หน้าจอแล้วเมื่อกี้นี้ เปิดเข้ามาเสาแรก แถวสองโอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้ยติดเซฟครับ จะยิงหรือยังไง ตั้งป้อมแบบนี้ยิงเลยครับ โอ้โห แทงมาไม่ล้ำครับจังหวะนี้ครับพลิกจังหวะนี้ล้มลงไปกรรมการเอาอ่ะให้เล่นต่อครับให้เล่นต่อมาสาม จี้เข้าไปยิงก็ ยังครับยังไม่มาครับลูกสามครับการมาเยือนของอุบลโปลีนี่ตัดกันในเดชมาแล้วครับเกมในสนามเกมในสนามมาไหมโอ้ย ยังครับ ยังไม่ได้ครับลูกสามครับตั้งหลักกันใหม่ตั้งหลักกันใหม่แทงมาสั้นๆยังไงไม่ยิงล็อกอีกที ล็อกอีกที จะยิงตอนไหนยิง <laughs> ยัง ซ้ำไม่ได้ครับ เตะทิ้งออกไปโอ้ เปิดเข้าไป เข้ามือผู้รักษาประตูของสุนารีอาร์มี่ครับ จบเกมครับมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลครับเปิดบ้านแพ้ให้กับสุนารีอาร์มี่ 2 FC ไป0-2ครับ